เจ้าขึ้นกัน
星屑ども
ก่อนเลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่โอเคทุกคนตอนนี้มาอยู่กับอาดัสหมัดเทนฮากอาดัสหมัดเทนฮาก มาเอาไอเดียนะไอดีแมวไอดีแมวเนี่ย
เออแล้วทำเมห้าสิบมันจะเปิด ไม่อย่างมันล่างมันคือเป็นอันนี้มันมันใส่กับมันใส่อย่างวมัน
มูกัน เตสุดอ่ะนั้นโรบินฮูด ปั๊บนี้อาดัสวิธีเก็บสแต็กแบบสไตล์ เอาอีกเนาะ
มาแล้ว
ตีคลิป
เดี๋ยวมันเปิด
กับปั้นยอง ตีคลิป กับปั้นยอง ตีคลิป กับปั้นยอง
โอ้ย
กูด้วย มันซ่อนแล้วอ่ะซ่อนแล้วอ่ะซ่อนแล้ว
เดี๋ยวให้ไปก่อนให้ ตีรถตีรถนะตีรถตีรถ
ซับมันโอ้โหมีเกาะ มีเกาะ มันไปแล้ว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 บอก โอ้ย เห็นกับปั้นทานอนพวกเจ้าแบบนั้นแหละนี่อารัตเป็นแบบนั้นแหละ ขอแบบแห้งๆทุบประเดี๋ยวตายโอ้ใจเย็นใจเย็น เจ้า เข้าใจว่ามีอาดัตเลดเกมเขาจะจะตายไรแล้วก็ขอเก็บสเต็กก่อน
ถอยแม่ถอยแม่ตัวบาง
ไซตามะ หลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำ ทำฝ่าหลายที่ให้กล้ามใหญ่ขึ้น
Yeah, boy.
คาริน่าบัฟกันตัวนี้
โอ้จับคาริน่าจังไหนล่ะ
มาแล้ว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 
จับคาริน่าจังไหนก่อนฮัลโหลมันมีสองตัวมันเคยจับคาริน่าเอามาด้วยนี่
เจ็บตาย
ก่อน
หัวเที่ยจบแล้ว
คาริน่าดูคาริน่าคาริน่าคาริน่าเห็นป่ะนี่
เอา
จาน
ปั๊มปั๊มโบลิโบลิ
นี่มาดูมาดู นี่นะคนหลายประมาณ อุ้ยเนาะเอาป้อมจังไหนก็ล่ารวมมันมีคนอยู่หันมาเอามันนี่นะ
เฝ้าดี
ก็บอกว่าเอามันเอาป้อมเอาป้อม
ก็บอกป้อมเว้ย
โอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นได้ไหม
อันนี้จานเออมาดูนี่ มีคนดึงอานาบี
เกมเป็นฟาร์มดูนี่บอกเฝ้าไฟ
โอ้กับมึงพวกเจ้าตายมึงดูมึงนวลตายมันเกลือสามตัว ใส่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  กำลัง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  โอ้ทันมัน เก็บแต่ก่อนจาน นี่กูเตะตลอดนี่กูเตะตลอดครับเนี่ยกูนะครับ โอ้ศูนย์สี่แล้ว เกิน
A few moments later.
เอาเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลแล้ว ตันอยู่ปันเรื่องคนนี้เนี่ย ตายบ่ตายบอกมึงเลยเฮ้ยเฮ้ยกดแล้วกดแล้ว
ไป
แทงแทง
ปล่อยทำเลือดไปหน่อย
ถอยรถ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 
ไอ้สัส
เอาไป
เออเออไอ้เชี่ยแม่งมันบ่ได้มันซ้ำมันบ่ได้มันสกิลหนึ่ง
ถูกแม่แทงถูกแม่ใช้
ขอดูดูมันเที่ยวนะ
แม่ใช้
มีกดเฮียออกกด
ตายตายตาย
มีการเวทแล้วมันยังเดี๋ยว
เฮ้ย
เมียเมียใครไหม
เจ้าเห็นมานะเดี๋ยวผมไปเช็คบ้านนะนะนี่กูต้องไป
ตีคอยตีป้อมได้ผมมีคนอยู่
ตีรถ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 เมฆเรียบร้อยถึงพาตายพาตายเรียบร้อยไปใส่ไปตีปั๊มแล้วไปดักยังรอดแล้วตัวนี้
ไม่แดกไรสัตว์เอ้ย
บ่ทันแล้วไอ้ไซก็บูมาเข้าไอ้ไซถ้าไอ้ไซเปิดเนี่ยเข้าแน่นอนไอ้ไซเอาดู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 เข้าดูเข้าดูฮานาบีให้ฮานาบีให้เอาดูดู
ตัวนี้ตัวนี้เอามันเอามันมันใช้บ่เห็นมัน
Oh my god!
เดี๋ยวสองตัวคาริน่าโค้เขาให้
คาริน่าจีคาริน่าที่คอยเลยเอาคาริน่า
ตายแล้วมาดิดูมาดิเออเออเออมาดิดูไอ้สัสมึงมาดิดูไอ้เสียไอ้เด็กเหี้ย
เจ้ามาแล้ว
ปัดนี่คุยมาดิดูไอ้เหี้ยเอ้ย
เมฆนะคนที่ตายนะมันที่ท่านี่
เมฆมายืนรับในไปเมฆตะกี้ไว้ลองมายืนรับในไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยได้ได้ละละเอาอยู่อยู่ดู
มาแล้ว
มาเลยมึงมาดิมึงมาดิเฮ้ยพวกเจ้าเอาทีมค่อยไปอย่างวะเออเอ้า what the fuck ทีมเฮาอีหยังวะ
อะไรก็ไม่รู้
จะเปิดเอาฮานาบิเฮากับไปช่วยเจ้าเลยฮานาบิกับยูโร
ตีรอดมาเลยมาเลยจับจับจับคนนี้
มาไหม
เลยเจ็บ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 
มาไหมจานฮัลโหลเข้าไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาเอา
ทีมเฮาไปใส่ว่าจานโอ้โหมาไหม
โอ้สุดยอด
ไปเลือดไม่เลี้ยงไปแต่ว่าวันจุกเอา
บอลบอลมาดูบอลมาบอลคาลีคาลีโอ้ยคาลี
เอามัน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 อืมอืม
เอาไหมเอาไหม
อืมฮานาบิบ่ฮะฮะไงดีดีเลยดีเลย
โอ้ยเรา
เอาเรียกต่างระวังเขาไปก่อนเขาไปก่อน
กำลังกำลังกำลังไอ้กำลังตัดทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูอะไรนี่
เฮ้ยคาริน่า
เอาเลย
ผมมีพลิกเด้อผมมีพลิกเด้อ
เอาไอ้แสงเกือบ
คาริน่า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 
คาลีน่า
ตายซะนี่มาเลี้ยงควายจากมาเลี้ยงควายเราพิมพ์ไปดูรู้จักมาเลี้ยงควายบ่
ลาเจ้าเห็นเจ้าเห็นก็ไปเด้งขึ้นมาจากว่าที่มันด่าวิเศษ
เกือบเกือบจะได้ถึกแทงนี่แตกนะฮันจังทีมาเลี้ยงควายเอามาดูดูอันนี้ก็ตีนะอันนี้ก็ตีนะสะท้อนกับฮี่แล้วนะมาเลี้ยงควายนะ
เลี้ยงควาย
ตายนี่ปั๊บนี่
โอ้ยใส่วาง
มาไปเอามาบ่เห็นอากาศดีฮะ
ตัวนี้จะจะว่าไว้แล้วมันไก่มันเลี้ยงอันนั้น
ไม่ใส่ถึกใจ
มันเลี้ยงควายจ้ะ
มันเปิดก็เปิดตามเลย
เออใส่ถึกใจ
เอส ห้า เอส ห้า เอส โอ้ห้าสิบเอ็ดดาวอดัดมัดเลี้ยงควายจบแล้วเจ้านี่นี่คือมัดเทนฮากนี่คือมัดเทนฮาก
จะไปได้จากเรือเจ้า
โอ้ดัดดัดดัด
อ๋อดัดแบกได้สิเนาะ
เกือบมันตีเกือบตีพวกเจ้าแตกเอาแตกเอาเบิ่งด้วยนี่มึงด้วยตัวนะแปดตัว
เอาหยุด